หากคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และความสงบ วัดแสงดาวคือคำตอบ ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้พุทธศิลป์น่าน แหล่งรวบรวมภูมิปัญญาทางศิลปะของชาวล้านนา
ศูนย์การเรียนรู้พุทธศิลป์น่านเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของพระสงฆ์และผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมตัวกันมาตั้งแต่ปี 2548
วัดแสงดาวแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องงานพุทธศิลป์ โดยเฉพาะงานทำเครื่องสักการะและการตัดลายล้านนา ซึ่งสะท้อนถึงศรัทธาและภูมิปัญญาของชาวน่าน
วันนี้มีกิจกรรมอยู่2กิจกรรมก็คือกิจกรรมการตัดลวดลายแบบพื้นเมืองและการทำต้นดอก ซึ่งความจริงศูนย์พุทธศิลป์เนี่ยเรามีกิจกรรมที่หลากหลายค่อนข้างจะมาก การตัดดอกตัดลายตามภาษาพื้นเมืองตัดดอกตัดลาย ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการประดับตกแต่ง เช่นตุงโคมพื้นเมือง เราจะต้องเรียนพื้นฐานการทำลวดลายก่อน ต้นดอกนี่เป็นเครื่องสักการะบูชาแบบพื้นเมืองทำมาจากวัสดุธรรมชาติก็คือต้นกล้วยใบตองและก็ดอกไม้ต่างๆ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น ชาวบ้านก็จะประดิษฐ์ สิ่งที่เรียกว่าต้นดอกเนี่ยไปถวายเป็นพุทธบูชาตามโอกาสต่างๆ อันนี้เป็นโคมและก็ตุงแบบพื้นเมือง ซึ่งเป็น ผลิตผลจากการที่ทางศูนย์ศึกษาเรียนรู้พุทธศิลป์น่านเราถ่ายทอดภูมิปัญญาองค์ความรู้แก่เด็กเยาวชน แก่ผู้สูงอายุในชุมชน ที่เห็นนี่ก็คือผลงานการประดิษฐ์โคมและตุงแข่งขันงานประเพณีหกเป็งพระมหาธาตุวัดแช่แห้ง คืองานศิลปะทุกแขนงเนี่ยมันเป็นการฝึกสมาธิ ของตัวเราจะเห็นได้ว่า แรกๆที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาก็อาจจะเฮฮาปาร์ตี้คุยกันเสียงดัง พอทำมากเข้ามากเข้า ทุกคนก็จะใจจดใจจ่อกับงานอยู่ตลอดเวลา มันดีสำหรับคนที่อาจจะมีสมาธิสั้น ถ้าหากลองมาหัดทำงานศิลปะ จะช่วยให้เรามีสมาธิที่มั่นคงขึ้น
มาเติมศรัทธา สัมผัสศิลปะ ที่ศูนย์การเรียนรู้พุทธศิลป์น่าน วัดแสงดาว จังหวัดน่านกันค่ะ